สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะโอ้โหเปิดตัวมาอย่างนี้ใครทายถูกว่าผมจะเล่นเกมอะไรเอออ่ะอันดับแรกครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องครับ อ่ะเจริญเจริญนะไอ้เตี้ย คุณผู้ชม วันนี้อยู่กันที่เกม Way of the Qilin ครับนะเกมค่าย พี จี ใครทายถูกว่าผมจะเล่นตามใครวันนี้นะใครอยากตอบคำถาม เออไม่ใช่สิทุกคนต้องตอบคำถามครับใครทายถูกว่าผมเล่นตามใครคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะใครทายถูกก็ขอให้เจริญเจริญนะไอ้เตี้ย อ่ะครับคุณผู้ชมมา วันนี้ผมเล่นตามคนนี้ครับคุณผู้ชมเฮียริช สวิตเซอร์แลนด์เออใครเป็น เอฟ ซี พี่เขาอยู่ปะ ใครที่เป็น เอฟ ซี พี่เขาก็ อืมมาเดี๋ยวมาดูกันครับ ผมต้องบอกงี้ก่อนครับคุณผู้ชมนะเรื่องมันมีอยู่ว่า คือพี่เขาเล่นทุนสองหมื่นเว้ย แล้วผมไม่สามารถเติมสองหมื่นในขนาดนั้นคือผมไม่มีตังค์อ่ะพูดง่ายๆเลยคือผมไม่มีตังค์ขนาดนั้นเว้ยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมขอ เล่นทุนสองพันแล้วกันนะทุนสองพันเวลา bet พี่เขา bet ร้อยเงี้ยผมก็จะ bet สิบอะไรเงี้ยครับคุณผู้ชมนะไม่ได้ไม่แบบว่า คือถ้าพี่เขา bet เท่าไหร่ผมก็จะหารสิบออกนั่นแหละอืม bet ร้อยผมก็ bet สิบพี่เขา bet สองร้อยผมก็ bet ยี่สิบประมาณนี้อ่ะถือว่าทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วมา คุณผู้ชม Way of the Qilin เวนจริงๆมาครับอันดับแรกครับคุณผู้ชมนะ bet หนึ่งร้อยก็คือ bet สิบบาทของเรานะเขาจะหมุนครับคือต้องบอกงี้ก่อนใครที่เป็นแฟนคลับพี่เขานะ อืมเขาจะเป็นสไตล์แบบว่า ซื้อ free game แต่ว่าเทคนิคซื้อ free game ค่อนข้างที่จะแปลกเว้ยคือผมเข้าไปดูแหละผมก็ เลยสนใจไงก็เลยลองเอามาเล่นดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมเทคนิคแรกก็คือให้ scatter ขี่เรือครับเราจะซื้อ free game อุ้ยแต่ combo ไหลว่ะสวย อุ้ยโอเคว่ะอย่างเยอะเย็ดเค อุ้ย <laughs> แต่โคตรโหด โอ้โห หมุนแรกก็มาแล้วครับสองร้อยเจ็ดสิบบาทมา เราจะหา scatter ขี่เรือครับคุณผู้ชม นะงงใช่ไหมนะ scatter ขี่เรือคืออะไรเนี่ยคุณผู้ชมนะ scatter มันต้องอยู่ ข้างบนแบบนี้แล้วก็ให้เรืออยู่ข้างล่างแบบนี้เว้ย นะเราตามหากันต่อไป ถ้าเราเจอแบบนั้นปุ๊บเราจะ ซื้อ free game ครับผม อืม โอ้โหมีกี่เรือขี่ scatter ว่ะ โอ้ มา ขอ scatter ขี่เรือ นะ เฮ้ยแต่เราโชคดีนะเนี่ยคุณผู้ชม combo ไหลนอกมาโคตรโหดเลยว่ะ นานๆทีนะครับในเกม Ways of the Qilin เนี่ย นานๆทีที่มันจะจ่ายข้างนอกคนโหดนะดูดิโอ้โหไหลอย่างไหลอย่างเนียน เย็ดเท่สองร้อยหนึ่งบาทมาไงวะเนี่ย scatter ขี่เรือมาดิลูก มาดิ เอ้ย ไม่ใช่ผมอ่านผิด โอ้โห จดมาอย่างดี อ่านผิด มันต้องเป็นเรืออยู่บน scatter โอ้โทษทีครับคุณผู้ชมนะ เราต้องเปลี่ยนใหม่ละ เราต้องให้ scatter อยู่ข้างล่าง แล้วเรืออยู่ข้างบนอย่างเช่นช็อตนี้ครับผม จะให้ผมซื้อหรือจะเข้าเอง <laughs> เย็ดเท่ เรืออยู่บน scatter ครับผม รอบนี้ไม่ต้องซื้อครับ อุ้ยโชคดีว่ะ โอเคครับ แปดรอบ คูณทีละสาม อ่ะโอเคถือว่าเป็นการซื้อรอบแรกไปเลยละกันครับ แต่เพิ่นคือผมแล้วหมุนเข้า scatter เองไง หมุนเข้า free game เอง เชื่อถือว่าโชคดีว่ะได้ของฟรีไป โอ้โห สวย โอ้โห เพื่อนๆพี่ๆคนไหนครับ อยากให้ผมเล่นตามใครครับ อยากให้ผมเล่นตามคนไหน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติครับ add ไลน์ผมเข้ามาแล้วก็ส่งคลิปที่ บอกว่าให้ผมเล่นตามมาให้ผมได้เลยนะ เดี๋ยวผมไปแกะมาแล้วเดี๋ยวผมมาเล่นตามให้ดูครับ แต่ว่าขอเป็นเกมค่าย พี จี ก่อนนะครับทุกคนนะ ยังไม่เล่นเกมค่ายอื่นนะครับ ขอลองเป็นเกมค่าย พี จี ก่อนอยากให้ผมเล่นตามใครเล่นยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เลย หรือว่า อ่า add เข้าไปในไลน์ของผมครับ แล้วก็แจ้งเข้ามานะ เดี๋ยวผมเอามาเล่นให้ดู ไม่ได้เป็นการ discredit หรืออะไรยังไงนะครับคุณผู้ชม เราแค่เล่นตามครับ ผมรู้แหละว่ามันมีช่วงเวลาที่ ต่างกันนะ timing ต่างกันทุกอย่างต่างกัน ถึงจะกดเหมือนกันก็ช่างครับ นะ ด้วยที่เวลาต่างแล้วก็ การอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เวลาการเล่นมันต่างกันอยู่แล้วอะเราไม่มีทางที่ จะเล่นให้มันเหมือนเหมือนเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคุณผู้ชมเราทำตามได้แค่ วิธีการเล่นนะ เล่น auto spin กี่รอบเล่น bet เท่าไหร่หมุนกี่รอบอะไรยังไง อย่างเงี้ยเราเล่นตามแค่ตรงนี้ครับผม อ่ะ มา scatter แรกเข้าไปละ scatter ที่สองก็คือกบขี่เรือครับผมนะ ให้กบอยู่ข้างล่างแล้วเรืออยู่ข้างบน มาเลย ขี่เรือกบขี่เรือครับผม กบขี่เรือครับผม กบขี่เรือครับผม กบขี่เรือสามตัวครับ กบสามตัวขี่เรือสามตัวเอาโอเคจัดไปครับ รอบนี้ได้ฟรีครับผม อุ้ย เชี่ย เฮ้ย โอ้โห scatter หกตัว สิบสี่รอบครับ อุ้ยสูตรนี้ไม่ชัวร์จริงว่ะ กบขี่เรือครับ ได้กบขี่เรือแล้วแตกโคตรดี โอเค สวย ไปต่อไป อือหือ เชี่ย มาครับคุณผู้ชมคูณสามครับ ต่อไปคูณสี่ครับ คูณสี่ยังไหลต่อเนื่องครับผม คูณห้าว่ายังไงครับ คูณห้ามีคิวเป้าคิวไหลมา อือหือ ยังเหลืออีกสิบเอ็ดรอบครับ รอบเยอะๆไปเลย เจี๊ยสูตรพี่เขาแม่งชัวร์จริงว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยอันนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าแบบมันมีวิธีเทคนิคดูการซื้อฟรีเกมแบบนี้ด้วย โอ้โห ยอดจริงๆว่ะชื่นชมครับ สูตรนี้คือผมคิดไม่ถึงอะว่ามันมีสูตรในการซื้อแบบนี้ด้วย พอดีได้ไปดูคลิปพี่เข้ามาก็เลยเอามาลองเล่นตามดูสรุปเอามาใช้แล้วแม่งได้ผลจริงครับ สุดยอดครับผม แต่ว่าผมซื้อไป เจ็ดร้อยห้าสิบนะเพิ่งได้มาแปดสิบเก้า <laughs> scatter หกตัวมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ยมาแล้วไม่จ่าย โอ้โหโอเคครับเหรียญจ่ายอยู่ อืมสวย หม้อหม้อทองมาหม้อทองมาช่องแรก หม้อทองช่องแรกครับ มาดิพังโอเคช่องสองคิวช่องสองหม้อทองช่องแรกโอเคมาครับ combo มาหรือเปล่าเนี่ยอือหือ โอเคสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทครับคุณผู้ชมยังเหลืออีกสามรอบคูณสิบสาม อือหือรอบสุดท้ายครับ <laughs> โอ้ ซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบครับคุณผู้ชมมาได้กลับมาสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดบาทถือว่าขาดทุนไปประมาณสามร้อยกว่าบาทนะอ่ะโอเคเรายังเล่นอยู่ที่เบ็ดสิบบาทครับ เราจะย้ำสูตรเดิมครับคุณผู้ชมกบขี่เรือครับมาช่วยผมหาครับ กบขี่เรืออยู่ตรงไหนครับช่วยผมดูด้วยนะครับ นะบางทีผมกดเร็วไปบางทีก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม กบขี่เรือครับมา กบขี่เรือครับคิวคิว แอบลุ้นนะเนี่ย อืม โอ้โห scatter สามตัว กบขี่เรือโอ้โหกบมีแต่กบข้างเรือ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดว่าผมจะได้ซื้อต่อไปไหมเนี่ยดูแล้ว น่าจะยากอยู่นะ ความคิดผมนี่คือ กว่าเราจะหมุนหาแบบนั้นได้มันต้องใช้ทุนพอสมควรเลยนะ โอเค อือหือ หากบขี่เรือครับคุณผู้ชม มันมีแต่ เรือมาโดดๆไม่ก็กบมาโดดๆไปคุณผู้ชม ดูดิ โอ้โห มีกบอยู่นี่เรืออยู่นู่นเลย กบขี่เรือครับนั่นแหละครับคุณผู้ชมกบขี่เรือมาอีกแล้วเอาละพร้อมครับลุยครับผม ไป สูตร scatter ห้าตัว เฮ้ย ดูเหมือนจะ work นะสูตรนี้นะคุณผู้ชมนะใช้สองรอบได้ทั้งสองรอบเลย scatter เยอะทั้งสองรอบครับผม ตอนนี้อยู่ที่ว่าครับ <laughs> มันจะจ่ายให้เราหรือเปล่า เออ แค่นั้นเลย มันจะจ่ายให้เราหรือเปล่าครับ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกัน อ่ะเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นตามใคร เล่นอะไรยังไงครับ ส่งเข้ามาที่ไลน์แอดผมเลยนะ ผมทิ้งไลน์แอดไว้ให้ข้างล่าง อืม มาที่ไลน์แอดผมเดี๋ยวผมจะลองไปแกะแล้วลองเล่นตามให้ดูนะครับคุณผู้ชม แต่อย่างที่บอกครับขอค่า พี จี ก่อนครับคุณผู้ชมแล้วก็เอาทุนไม่ต้องสูงมากนะ บางคนเล่นทุนเป็นแสนเงี้ย โอ้โหผม <laughs> ผมตามเติมไม่ได้นะคุณผู้ชม เชื่อมันเยอะจริงทุนเป็นแสนอะเออ ถ้าทุนเยอะเหมือนเหมือนคลิปนี้เหมือนเฮียริชอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมผมก็อาจจะตัดออกเขาเรียกว่าอะไรอะตัดศูนย์ออกตัวนึง เออเราก็พอเล่นตามได้อยู่ครับนะเราเอาเทคนิคครับ เราไม่ได้เอาจำนวนตังค์ครับผม <laughs> นะเผื่อพี่เขาเจอเทคนิคดีๆแล้วเราเอามาลองใช้บ้าง อืมจะได้แตกโหดเหมือนพี่เขาบ้างนะคุณผู้ชมนะมาครับคุณผู้ชมคูณสิบห้าครับผมหางมาดิครับโอ้โหยังไงล่ะช็อตนี้หางมาดิโอ้โหมาบวกมาหนึ่ง spin ครับ คูณสิบเจ็ดถือว่าคูณเยอะพอสมควร สวย คิวมาหางมาดิครับหางคิวมาครับผม J ครับช่องสอง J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  มาตามนะครับคุณผู้ชมสิบมาครับสิบมาหางครับผมโอ้โห <laughs> เจริญเจริญนะไอ้เตี้ยแม่งเจให้ผมหน่อยก็ไม่ได้ครับผม มาคุณผู้ชมคูณยี่สิบห้าคูณค่อนข้างที่จะเยอะครับ ขอรายจ่ายแพงๆสักรายน่าจะจบจอไม่เล้าหรือนะรายไผ่อือหือรายจ่ายแพงๆสักสักสักรายนี้เพื่อนสิบมาสิบมาสิบสิบสิบทั้งสามอือหือรอบสุดท้ายครับผมมาอย่างน้อยก็ไม่ขาดทุนแล้ววะอืมไม่จ่ายซะด้วยสิบสองรอบรอบครั้งนี้ครับผมนะสิบสองหมุนรอบนี้ได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบแปดบาทกำไร <laughs> กำไรมาตั้งแปดบาทอ่ะคุณผู้ชมนะจบไปแล้วครับนะกับกบขี่เรือแล้วก็ซื้อฟรีต่อไปจะเล่นเบ็ดยี่สิบครับ ผมบอกเลยผมเก็บทุกเม็ดคุณผู้ชมนะถึงวิธีการซื้อทั้งวิธีอะไรเงี้ยผมเก็บทุกเม็ดครับ มาเบ็ดยี่สิบจะเป็นการหากรอบเงินคุณผู้ชมกรอบเงินและกรอบทองนะกรอบเงินสามกรอบกรอบทองสามกรอบผมบอกเลยอันนี้หายากมาก เพราะว่า เพราะว่าเนี่ยมันมาแต่กรอบเงินเว้ยกรอบทองเราต้องบังคับให้มันจ่ายรอบหนึ่งครับอืมกรอบทองอ่ะเราต้องบังคับให้มันจ่ายรอบหนึ่งมันถึงจะได้มานะคุณผู้ชมนะแต่ว่าถ้าเข้าฟรีได้ผมก็คือถ้ามันหมุนเข้าฟรีได้ผมอาจจะเอาเลยนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าผมพิจารณาเอ้าโอ้โหแล้วเข้าจริง คือผมพิจารณาแล้วไงว่า มันเข้ายากคุณผู้ชม ยากมากๆด้วยอ่าที่จะทำกรอบเงินสามกรอบกรอบทองสามกรอบเนี่ย อ่ะเดี๋ยวจบฟรีนี้ผมทำให้ดูแล้วกัน ขอให้ฟรีนี้มันจ่ายเถอะนะไม่อยากขาดทุน <laughs> เออ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจริญเจริญนะไอเตี้ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ อืมอยากให้ผมเล่นตามใครก็ส่งกันเข้ามาได้เลยไลน์แอดผมอยู่ข้างล่างครับทิ้งไว้ให้เรียบร้อยละ อืมผมเร่งๆไปเลยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวจะพยายามหา กรอบเงินกับกรอบทองให้นะครับคุณผู้ชม อืม คือเราดูพี่เข้ามาเราก็อยากทำตามให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ น่าจะได้แบบว่า <laughs> เป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมว่า ทำแล้วมันได้จริงหรือเปล่าหรือว่ามันเสียจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ คือส่วนใจลึกๆผมอะผมรู้อยู่แล้วครับว่า <laughs> มันไม่มีทางเป็นไปได้เว้ยคุณผู้ชมนะเราเล่นเวลาต่างกัน ถึงเราจะหมุนตามกันเบ็ดตามกันทุกอย่างครับ ช่วงเวลาที่ต่างกันมันก็ ทำให้ ผลลัพธ์จะได้จะเสียมันก็ต่างกันเหมือนกันมา เดี๋ยวเราจะพยายามหากรอบเงินกับกรอบทองกันครับคุณผู้ชม ลองหมุนไปสักหน่อยโอ้โห ผมกลัว free game มันเข้าอีกจังวะเนี่ย คนอะไรกลัว free game เข้าวะอุ้ยเชี่ยช็อตนี้อุ้ยโอ้โหแล้วเข้าจริง <laughs> โอเค มา โอ้โหแล้วอย่างที่ผมบอกแหละครับคุณผู้ชมนะกรอบทองกับกรอบเงินมันหายาก กรอบเงินสามกรอบกรอบทองสามสามกรอบอ่ะ เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจบปีนี้ผมพอเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมนะเราคลิปนี้เราอาจจะก๊อปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก๊อปได้แค่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะขาดแค่ขั้นตอนสุดท้าย <laughs> เพราะว่าพี่แกก็ bet สองร้อยนี่แหละแล้วก็ทำกรอบเงินกรอบทองสามกรอบแล้วก็ซื้อฟรี เกม สรุปพี่เขาก็หมดตัวนะครับนะเสียใจด้วยครับ <laughs> ผมได้กำไรมาหกร้อย <laughs> ขิงหน่อยขิงหน่อยโอ้โห คือพี่เขาเล่นทุนเยอะนะครับคุณผู้ชม เวลาเขาได้เขาก็ได้เยอะแหละ อืมแต่เวลาเสียเขาก็เจ็บหนักเหมือนกันคุณผู้ชม เวลาผมได้ผมก็ได้ประมาณนี้แหละครับนะหกเจ็ดร้อย หกเจ็ดร้อยประมาณนี้อืม พอกินพออยู่ไปแต่ละวันครับคุณผู้ชมมาช็อตนี้ free game ปิดท้ายได้มาห้าร้อยสามสิบบาท อ่ะเดี๋ยวลองหมุนถึง สองพันเจ็ดร้อย แล้วกันสองรอบมา อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมทุนมา สองพัน ครับ ได้กำไรมาเจ็ดร้อยก็ถือว่าโอเค ก็ยังไงก็ขอขอบคุณพี่เฮียริช สวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะที่เป็นต้นแบบทำให้เราเล่นตามครับเขาเรียกว่าแกะสูตรมาเล่นตามนะ ยังไง เพื่อนๆคนไหนอยากลองไปทำตามก็ทำได้นะครับนะ สูตรในการซื้อฟรีเกมผมว่าแม่งชัวร์จริง เออกบขี่เรือกบขี่เรือจำไว้ท่องไว้เลยกบขี่เรือ <laughs> scatter มันอย่างเยอะ โอเค ใครที่อยากให้ผมเล่นตามใครอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามา หรือไม่ก็แอดไลน์ผมเข้ามาแจ้งผ่านไลน์แอดได้เลยครับผม วันนี้ผมก็ลาคุณผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ ผมจะเล่นตามใครก็รอติดตามกันได้เลย เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผม